สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำแบตรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นของ FB แบตเตอรี่นะครับ เป็นประเภท EFB Start Stop รุ่นก็คือ T110D31L รุ่นนี้ทำเฉพาะขั้ว L นะครับขั้ว L บวกอยู่ด้านนี้ ลบอยู่ด้านนี้ มีหูหิ้ว แล้วก็มีตาแมวบอกสถานะไฟเต็ม ตัวนี้รับประกัน 1 ปีมาดูขนาดของเจ้ารุ่นนี้ ตัวนี้มีขนาดความกว้าง 171 มิลลิเมตร ความยาว 304 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วด้านบน 225 มิลลิเมตร ตัวนี้รับประกัน 1 ปี รุ่นนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้จะไปใส่ใน Mazda CX-5 ดีเซลนะครับ ทางร้านไม่ได้สต็อกนะครับในรุ่นนี้ แต่รับสั่งแบบ Pre-order การสั่งแบบ Pre-order เราจะได้สินค้าใหม่เลยนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้สินค้าใหม่ขนาดไหน มาดูวันผลิตนะครับ ตัวนี้ผลิต ปี 2567 นะครับ แล้วก็เดือน 10 ปัจจุบันเนี่ยต้นเดือน 12 นะครับ ก็ถือว่าใหม่มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ อันนี้เป็นแบตประเภท 12 โวลต์ 90 แอมป์เป็น maintenance free CDA แจ้งมา 820 CDA นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปวัดค่า CDA จริงดูว่าลูกนี้เนี่ย CDA เท่าไหร่ โดยปกติแล้ว CDA จะเกินพันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆเลย ก็เหมาะกับรถเครื่องเสียงหรือรถที่ใช้ไฟมากๆ ตัวนี้เนี่ยยังใส่กับ Mitsubishi Triton แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะครับ ที่มีระบบ Start Stop นะครับ หรือในรถกระบะขั้วซ้ายทั่วไปก็ใช้ได้ ถ้าเกิดต้องการใช้ไฟเยอะๆ หรือใช้กับรถเครื่องเสียง ก็เดี๋ยวเราจะเอาแบตลูกนี้ไปชาร์จไฟให้เต็มจะวัดค่า CDA ให้ดูนะครับ จากนั้นเราจะไปใส่รถลูกค้ากันนะครับ ในรถ Mazda CX-5 ดีเซล ก็เดี๋ยวเราชาร์จไฟก่อนติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้แบตผลิตมาเดือน 10 นะครับ อันนี้ต้นเดือน 12 แต่ปกติแล้วโรงงานก็จะชาร์จก่อนส่งร้านนะครับ แต่เพื่อความชัวร์เราชาร์จให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ผมจะใช้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องชาร์จอัตโนมัติแบบแอมป์คงที่นะครับ ในการชาร์จแบตลูกนี้เดี๋ยวเราไปชาร์จกัน ก็เริ่มจากหัวคีบดำคีบที่ขั้วลบของแบตนะครับ ส่วนหัวคีบแดงก็จะคีบเข้าที่ขั้วบวกของแบตนะครับ พอคีบปั๊บเนี่ยไฟเริ่มวิ่งแล้วนะครับ พัดลมจะทำงานนะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วเราก็คีบแบตได้เลยนะครับ อันนี้เครื่องชาร์จเริ่มทำงานนะครับ ไฟวิ่งแล้วก็พัดลมทำงาน ก็จะชาร์จอัตโนมัตินะครับ จนกว่าแบตลูกนี้จะเต็ม พอแบตเต็มเนี่ยเครื่องจะตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เครื่องชาร์จตัดนะครับ เราจะวัดค่า CDA ของแบตลูกนี้ อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ก็อันนี้เราชาร์จไฟเต็มแล้วนะครับ เครื่องชาร์จตัดการทำงานแล้ว เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าของแบตลูกนี้ดู ผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ กด Enter อันนี้ CDA ตั้งค่าตามโรงงานแจ้งมาคือโรงงานแจ้งแบต120 CDA นะครับ จากนั้นก็กด Enter เพื่อเทส ก็จะวัดได้ 12.79 โวลต์ CCA วัดจริงได้ 1,025 CCA นะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าที่โรงงานแจ้งมานะครับ สูงกว่าเยอะมากๆนะครับ ความต้านทานก็น้อยมากๆ 2.73 มิลลิโอห์มนะครับ ก็เป็นแบตที่ให้ค่า CCA ที่สูงมากๆนะครับ เท่าที่เคยเจอมาตัวนี้เนี่ย CCA เกินพันเลยนะครับ ก็เป็นแบต EFB นะครับ ใช้สำหรับรถ Start-stop ก็เดี๋ยวเราไปใส่ให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่เราชาร์จไฟเต็มแล้ว ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้ช่างไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อันนี้บริการส่งถึงที่พร้อมติดตั้ง ตัวนี้ก็แบตเราชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ FB EFB T110L นะครับ ลูกนี้เนี่ย ชาร์จไฟเต็ม CCA ค่อนข้างสูงเลยนะครับ วัดค่าจริงได้1,025 CCA นะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปดูใส่ในรถลูกค้าใส่ในรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Mazda CX-5 ดีเซลนะครับ ก็ใช้แบตค่อนข้างใหญ่นะครับ สเปคแบตสูงเลยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นลักษณะการใส่การวางในรถลูกค้านะครับ ใน Mazda CX-5 ดีเซลนะครับ แนะนำเลยนะครับ แบตรุ่นนี้ค่า CCA สูงมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ รุ่นนี้รับประกัน 1 ปีครับ